สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ Novel Talk
Novel Talk วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับน้องฟ้าใส เหมือนเดิม
แล้วก็คุณ
บนัสค่ะ
โอ้วันนี้แบบมาครบทีมสักทีเนาะ
ใช่โอ้ยคิดถึงนางค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนิยายเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นนิยายจีนอีกแล้วใช่
จีนเหมือนเดิมเป็นกำลังภายในไหม
ไม่ให้ทาย
เป็นแฟนตาซี
ใช่แฟนตาซีไป
อ่ะแฟนตาซี
คุณพี่โบนัสรู้จัก <laughs> คุณพี่
<laughs> อะไรวะ
รู้จักโลกคู่ขนานไหมคะ
รู้จักค่ะ
ในความคิดของพี่โบนัสอย่างเงี้ยคิดว่าโลกคู่ขนานคืออะไร
คือคนที่มาคุยกับเราแล้วคุยด้วยกันไปไม่รอดนะคะ เราก็จะเป็นเส้นขนานกันไปอย่างนี้ค่ะ ตรงต่อไปคือไม่มีทางที่มาบรรจบกันได้ค่ะ
สงสัยช่วงนี้เขาจะอินกับความรักมากไปหน่อยนะคะ
<laughs> โอ้ยไม่ใช่โลกคู่ขนานก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบมีโลกสองโลกที่เดินทางไปพร้อมกันการเวลาเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอ อ แล้วอารมณ์ประมาณนั้นก็คือเหมือนแบบรู้จักที่เขาบอกว่าเดจาวูอ่ะ
อ่ะ เออเออ
เกี่ยวไหมวะ
ไม่รู้มันจะเหมือนอารมณ์เหมือนทำไปแล้วอ่ะเหมือนเคยทำแบบนี้ไปแล้วอ่ะมันจริงๆนะเว้ย
แล้วก็เฮ้ยมันเคยทำแล้วนะ
เออมันเคยทำแล้วนะแบบนี้เลยพูดจาแบบนี้
ทำไมมันก็ อุ้ยหรือว่า กูมีพลังวิเศษวะเคยคิดไหมเหมือนคิดอุ้ยหรือว่ากูมีพลังวิเศษวะกูสามารถล่วงรู้อนาคตว่ากูจะเคยทำมาแล้ว
เออ ใช่ไงงง
<laughs> เปล่ามึงรู้สึกไปเอง
<laughs>
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยายเรื่อง Running Man กับระบบของโล
โอ
ก
้
เป็นนิยายแนวแฟนตาซีมันไม่ออกถามว่าย้อนเวลาไหมไม่แต่ว่าออกแนวแบบไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
ไม่ อ้าวเหรอ
ใช่แต่ว่ายังเป็นคนเดิมตัวเดิมกับอีกโลกเดิม
เป็นคนเดิม อืม
มาเริ่มกันเลยไหมคะ
โอเคเข้าเรื่องเลย
พระเอกของเรานะคะตัวดำเนินเรื่องก็คือลู่เฟยค่ะเดี๋ยวลืมไง
ลูเฟย
ลู่เฟยนะคะนางเป็นตัวดำเนินเรื่องซึ่งนางอ่ะยังอยู่ในโลกเดิมแล้วก็ในโลกเดิมเนี่ยตื่นเช้ามาทำงานไปบริษัทปกติแต่ขี่จักรยานไปนะความจนอ่ะขี่จักรยานไป
<laughs> อืมอะไรโดนอีกแล้ว
พระเอกจนแต่ขี่จักรยานไปแล้วก็รถชน
เออ
อุบัติเหตุ
เออ
แล้วทีนี้ก็เลยหลับตื่นขึ้นมาก็คือเหมือน ก็ตื่นมาอยู่ในห้องห้องเดิมแต่นางอะจำได้นะว่าเอ้าเมื่อกี้อะกูโดนรถชนกูจำได้เลยขากูยังแบกเพกเพกอยู่เลยทำไมกลับมานอนปกติ
เออ เออ ก็ ปกตินะคะ <laughs> อ่ะ
<laughs> ทำไมกลับมานอนปกติมันก็เลยอยู่ดีๆก็มีเสียงเข้ามาในหัวอีกแล้วคุณเสียงเข้ามาในหัว
โฮโลแกรมเหรอ
ใครอะ
พยาบาลมาเรียก
ใช่ล้อเล่นโฮโลแกรมก็ถูกแล้วโฮโลแกรมบอกโฮโลมันก็คุยกับตัวเองในใจกูมานอนวันนี้ได้ไงนี่อะไรเงี้ยแล้วทีนี้โฮโลแกรมก็บอกว่า
เออ
สวัสดีเรา host นะมันก็เหี้ยใครวะอยู่ดีก็มาคุยเรา host นะอะไรมันก็มาคุยอยู่ในหัวสมอง
เหรอ น่ารักอ่ะ อ่า
แล้วมันก็เริ่มงงว่าอ้าวไอ้เหี้ยนั่นแหละคือตอนแรกที่พูดถึงพลังวิเศษอะเขาเองคิดว่าเฮ้ยเหี้ยกูมีพลังวิเศษว่ะ
เออเออ
กูแบบรถชนแล้วกูเกิดใหม่ได้ว่ะเงี้ย
<laughs> เขาจริงไม่ใช่
เหี้ยโคตรเก่งอะความจริงไม่ใช่ มันก็เลยโฮมันก็บอกว่าไม่ต้องตกใจไปเนี่ยตอนเนี้ยพระเอกอะกำลังมาอยู่โลกคู่ขนานอีกโลกนึงเหมือนได้รับพรพิเศษจากพระเจ้าให้มาอยู่โลกคู่ขนาน
<laughs> อืม อยากโดนรถชนว่ะ
ไป
<laughs> อ่ะเล่าเล่าก่อนเล่าก่อนเดี๋ยวค่อยไป
แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้อ่ะแล้วถ้าสมมติข้ามทางม้าลายอ่ะก็ไม่ต้องกดไฟแดง แล้วทีนี้
เฮ้ย อันนี้คือในเรื่องหรือมึงพูดให้กูฟัง
เล่นมุกไงเวลาถ้าพี่อยากโดนรถชนพี่ก็ข้ามทางม้าลายไม่ต้องกด
<laughs> เดี๋ยวนึกว่ากลับเข้ามาเรื่องแล้วนะยังวนออกไปให้รถชนอีก
เออเออเอออันนี้กลับเข้ามาก็คือเอออยู่ในโลกคู่ขนานแต่ว่ามีภารกิจนะก็คือตอนเนี้ยคือเป็นคนจนอยู่ใช่ไหม
อ่า อืม
มันก็เฮ้ยกูเคยอ่านนิยายมามันต้องแบบกูต้องแบบโคตรเท่อะมันก็เลยบอกว่างั้นเสกให้ฉันมีอสังหาริมทรัพย์ที่รวยที่สุดในโลกสิมันก็ ไอคนก็มึงบ้าและมึงบ้าและอะไรประมาณนี้ไม่ได้
เออ อะไรที่มันเป็นความเป็นจริงหน่อย
เออแต่ว่าที่มี host เพราะจะให้ทำภารกิจ
อ่า
ภารกิจที่แบบได้ตังค์ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือภารกิจครองฮอลลีวูด
อ๋อต้องไปเป็นดารา
ใช่ต้องเป็นดาราที่แบบสามารถไปเดินแคชวอลที่แบบ
คาช
รู้จักรู้จักเออแบบฮอลลีวูดระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
น่ะ อ๋อเคลลินเป็นไรเหรอคะ
<laughs> อะไรเปลี่ยเออ
<laughs>
ระดับโลกถ้าอย่างนั้นคือจุดสูงสุดแล้วมันก็ว่าโอ้โหดูสภาพกูตอนนี้แต่ความจริงมันหล่อนะแต่คือสภาพมันคือมันจนไง
อ่า อ่า มันจะเออสภาพมันจนไง
เออมันจนไงเออมันก็คือสองชุดอาทิตย์หนึ่งชุดหนึ่งเปลี่ยนทีอะไรอย่างเงี้ยเออมันจนมาก
ยาจกชัด
มันก็เลยว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนเนี้ยมันจะมีแบบคู่มือของผู้เล่นมือใหม่อ่ะ
ๆอ่า
เออก็คือจะให้อพาร์ตเมนต์อ่ะหนึ่งห้องแต่มันก็คุยโคตรดีใจได้อพาร์ตเมนต์มันต้องหรูมากมันต้องอยู่ใจกลางเมืองมันถูกแล้วแต่ว่ามันก็เฉลยบอกว่าไม่ได้ให้นะให้เช่า
ให้เช่าแล้วเอาเงินไหนมา
เออ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีเงินก็เคยเหมือนแบบอยู่ก่อนอยู่ก่อนแล้วค่อยให้เช่า
อ๋อ
เอออะไรประมาณนี้ทีเนี้ยอีกวันหนึ่งอะอยู่ก่อนแล้วก็ให้เช่า
อยู่กับเราให้เช่า
อยู่ก่อนแล้วก็จ่ายอยู่ก่อนจ่ายเออเอ้ยกูเก่งว่ะเออแล้วทีนี้เออแล้วทีเนี้ยอีกวันหนึ่งอะไอ
เออ เอ อ <laughs> มึงมันเยี่ยม
host มันก็พาไปแล้วมันอะก็ขึ้นไปที่คอนโดใช่ปะแล้วมันก็ขึ้นไปชั้นที่25ใช่ไหมแล้วมันอะก็ไปอยู่ที่ห้องสี่แล้วทีเนี้ยก่อนที่มันจะเข้าห้องมันก็เห็น <laughs> แล้วทีเนี้ยก่อนมันจะเข้าห้องอะมันก็ชายตามองเว้ยแล้วก็ไปเห็นผู้หญิงสวยมาก
สองห้า ในห้องอะนะ
ไม่กำลังจะเดินเข้าห้องเอ๊ะหันไปข้างอุ้ยเฮียนี่สวยว่ะอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้มันก็มองหน้าคุ้นๆมันคืออย่างชื่ออย่างหญิงเป็นดาราที่สวยที่สุดในโลกคู่ขนานของมันโลกเก่า
อ๋อโลกเก่าแต่ดันมาอยู่โลกนี้ด้วย
เออ ใช่มันก็อู้ยกูได้อยู่ข้างเขาเลยโอ้ยชอบตื่นเต้นมากมันก็เลยเข้าไปสะกิดแบบ เอ้าเป็นมึงตกใจไหม
มึงสนิทกับกูเหรอ
เออมันก็ตกใจแต่ว่ามันก็คิดว่าเป็นแฟนคลับธรรมดาอะไรอย่างนี้ค่ะว่าไงคะคุณคือมันก็เลยถามว่าคุณคืออย่างยิ่งจริงใช่ไหมคะเหมือนคนข้างใครแฟนคลับอ่ะเออ
เออมึงสนิทกับกูเหรอ อ่า เออเออ ฟังใครดารา
เออแล้วก็ใช่ใช่ค่ะมันก็แบบปกติธรรมดาแล้วทีนี้นางก็ถามว่าอ๋อมาอยู่ใหม่เหรอมาอยู่ข้างห้องเหรอยินดีให้รู้จักนะ
วี
เออมันก็แบบมันก็อึ้งเฮ้ยเหี้ยคุยกับกูด้วยอ่ะเออมันก็มองด้วยความที่มันคือมัน18บวกนะเรื่องเนี้ยนิดนึงคือมันบรรยายว่ามองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็จ้องไปที่สองลูกตรงกลางอ่ะเป็นพี่พี่คิดว่าอะไร
เฟลลี่ เอ อ เหรอ อืม ลูกอัณฑะ
ผู้หญิงไม่มี สองลูกอยู่ตรงกลางอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็มองจ้องอันนี้ก็โอ้เหมือนแบบโรคจิตปะวะมันก็เลยวิ่งเข้าห้องนางปึ๊บมันก็ตกใจไม่อะไรก็เลยกลับเข้ามาในห้องมันก็
ซาลาเปาเอาซาลาเปาซาลาเปา เออ
หืมทำไมไม่อยู่โลกนี้ตั้งนานแล้วมันช่างพิเศษมากเพราะมันแบบข้างไคล้ดาราแบบสวยๆหมวยๆเอ็กเอ็กมากอะไรอย่างนี้มันืก็เลยถาม
เออมันดีอ่ะ อ ม
host ว่า งั้น ข้าขออะไรอย่างได้ไหมข้าขอแบบของกินหรือไม่ก็เงินอะไรอย่างนี้หน่อยมันก็บอกว่าได้สิแต่ว่าต้องเอาคะแนนไปแลกเงินคือมันต้องทำคะแนนตามภารกิจอะไปแลกเงิน
อ๋อ ทำ ภารกิจก่อน
และทีนี้มันก็เลยบอกว่าเมื่อกี้เจ้าก็ทำภารกิจไปแล้วนะก็คือภารกิจคุยกับสาวสวย
หึ อ๋อ
ได้50คะแนน
ว้าว
เออแล้วก็หุยดีงั้นกูจะไปคุยกับสาวสวยทุกคนเลยค่ะถึงก็จะคุยคุยคุยมันบอกว่าไม่ได้ภารกิจมีครั้งเดียวเออก็นั้นจบมันก็เลยเอา50คะแนนนะไปแลกตังค์ก็ได้ตังค์มา10,000
<laughs> ไม่ได้ เออ
10,000เนี่ยนะคือเยอะมากแล้วก็แบบมันก็ขอ10คะแนนไปแลกตังค์แล้วก็อีก10คะแนนอะไปแลกของกินของใช้อะไรไปเรื่อย
เยอะนะ เยอะ อ๋อ
แล้วทีนี้มันก็ด้วยความที่มันชอบมันก็เลยไปก๊อกก๊อกห้องอีกรอบ
เออ
มันก็เลยบอกว่าพอมันไปถามผู้หญิงว่าพอจะมีซีอิ๊วไหม เออแล้วทีนี้ <laughs> มึงจริงมันถามหาซีอิ๊วแล้วทีนี้ผู้หญิงว่าแบบมันรู้ไงว่ามันสวยอ่ะมีแต่คนมาจีบมัน
อ่าอ่า
ดูหน้าตาอย่างฉันดูเป็นคนมีซีอิ๊วไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบชอบชอบ
อี
ชอบชอบ
แล้วทีนี้แต่สุดท้ายคุยไปคุยมาอีผู้หญิงก็ไม่เบานะงั้นก็เข้ามาดูในห้องก่อนแอมันอารมณ์มาดูแมวในห้องเราไหมอ่ะเออมันก็เข้ามาดูในห้องมันก็เห็นนางเอกอ่ะกินมาม่า
เออ เออ เอาเป็นนางเอกเหรอ
เออเป็นนางเอกกินมาม่าสำเร็จรูปมันก็เห็นแบบกินไปแล้วมันก็โอ้โหนางเอกระดับฮอลลีวูดนั่งกินมาม่าหรออะไรเงี้ยมันก็บอกว่ากูก็คนไหมล่ะเออกูก็คนไหมล่ะเออมันง่ายสุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็มันก็บอกว่าเอ้ยงั้นผมอ่ะเป็นคนที่แบบทำอาหารอร่อยมากไปกินอาหารห้องผมสิผมจะทำให้เลยอยากลองชิมไหมนางเอกว่าไงรู้ไหมก็ไปสิเออไปสิ
เออ อ๋อนางเอกฮอลลีวูด เออก็โผนปะ เออ สารแหน่นัก อ้า <laughs> เข้าทางสิเนาะ
แล้วกำลังก็ออกจากห้องนางเอกก็ถามว่าไม่เอาซีอิ๊วแล้วเหรออืมห้องกูมี <laughs> ห้องกูมีมันก็เออไปมันก็
อะไรวะ
ทำอาหารกินกันปกติแล้วทีนี้เว้ยมันมี50คะแนนมาเลย30คะแนนใช่ไหมมันก็นั่งคิดไกลหัว
อ่า
กูต้องทำอาหารมันก็ทำอาหารห้าสี่ห้าอย่างผู้หญิงก็บอกว่าเออแล้วนายเป็นใครทำไมเพิ่งมาอยู่ที่นี่มันก็เลยบอกว่า
เออ
ผมเพิ่งย้ายมาจากปักกิ่งครับผมยังไม่รู้จะทำอะไรเลยแต่หน้าผมก็แบบหล่อแต่ผมรู้ว่าในชีวิตในอนาคตผมต้องได้เป็นซุปตาร์แน่แต่ผมยังหาเส้นทางไม่เจอเท่านั้นเอง โคตรโม้ไอ้ผู้หญิงก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งั้นพอจะมีความสามารถพิเศษอะไรไหมแบบผู้หญิงก็ชวนคุยมันก็ว่า
ผู้หญิงอ่า
มันก็คิดทำอาหารนี่ใช่ความสามารถพิเศษกูปะวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันก็เลยคิดเฮ้ยงั้นร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงโคตรเพี้ยนเลยแต่กูร้องเพลงโคตรเพี้ยนเลยนะมันก็เลยถาม host ในหัวเว้ยถามว่า ขออีก30คะแนนน่ะทำเสียง เฮ่ๆของฉันเนี่ยให้กลายเป็นเสียงไพเราะได้ไหมมันได้สิตามที่คุณต้องการ
อู้
มันก็แปลงเลยเว้ยมันก็ร้องเพลงตอนแรกมันร้องเพลงคือ ในนิยายมันร้องเป็นแรปเหมือน ในคืนนี้มีถ้ำมีดาวมีพื้นมีสว่างสดใสแต่ก็คือหนูร้องตรงจังหวะไม่ได้หนูก็เลยเทียบว่าเป็นร้องแบบเทียนไม่มี เทียนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
มีเทียนแต่ทูบไม่มี
เอออะไรประมาณนี้แต่มันก็โหร้องเพลงไอ้ผู้หญิงมันฟังโอ้ขนลุกสู้
โอ้ ปวดขี
ไม่ใช่
้
อุ้ยขนลุกจริงวะ นี่ไม่เคยฟังผู้ชายร้องเพลงเพราะอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอะเพราะว่ามันได้รับพรสวรรค์ไงก็เลย
อะไรอะ โอ้
โหหล่อแล้วก็หน้าตาดีเอางี้ไหมฉันรู้จักกับเป็นคนในวงการรู้จักกับผู้กำกับ The Voice Kid The Voice Kid ด้วยป่ะ
อ๋ อ The Voice
The Voice โตแล้วอะ
เออ
The Voice of
The Voice ธรรมดา
The Voice ธรรมดา of China เนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เลย
The Voice เออ The Voice
แล้วฉันจะโทรไปถามตอนนี้เลยแต่ไม่แน่ใจนะว่าแบบมันจะปิดรับสมัครหรือยังแต่ไม่เป็นไรหรอกพอดีเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพอดีเส้นใหญ่ถึงปิดแล้วก็เข้าได้เลยมันก็คุย
อันนะ
สรุปก็คือก็ได้แข่งขันก็ได้คือได้เข้าแข่งขันมันก็คุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่เมืองเมืองนี้นะแล้วก็ไปติดต่อไปร้องเพลงนะอะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยไอ้กับข้าวกว่าจะเสร็จนะคุยกันนานมากกับข้าวเสร็จมีอยู่สี่ห้าอย่างใช่ไหม
เออ อืม เออ
มีผัดคะน้า มีกะหล่ำมีต้มจืดมีไข่ตุ๋นแล้วก็มีอีกอย่างมีไข่ดาวมั้ง
อืม อืม
นางเอกก็โหไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยก่อนเลยแล้วมันก็ว่า ขอให้พระเอกร้องเพลงให้อีกเพลงหนึ่ง
จะร้องได้ไหมล่ะคะแนนหมดแล้ว
มันร้อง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 นะมันร้องเพลงเอ้ยจำเนื้อไม่ได้วะ
คะแนนหมดแล้วไม่ใช่หรือว่ายังร้องได้อีก
ไม่ร้องได้อยู่คือมันเพิ่มความสามารถพิเศษให้ตัวเองให้ตัวเองมีเสียงไพเราะแค่เลยยังแบบ
อ๋อเพิ่มความ อ๋อเพิ่มเพิ่มแล้วเพิ่มเลยใช่ไหม
แค่เลยแบบ อย่างเงี้ยนึกออกไหม
<laughs> ลูกคอ 88ชั้น
ลูกคอเฉย อะไรอย่างเงี้ย
ใครบีบคอมึงเหรอ
มันก็ร้องเพลงแล้วทีนี้มันก็ร้องเพลงนางเอกก็งงร้องเพลงอะไรทำไมกูไม่รู้จักเลยวะมันก็งงไม่รู้จักได้ยังไงเนี่ยเพลงนี้ดังมากเลยนะเหมือนเพลงบอกอายได้บ่เหมือนของพี่โดนัทอะ
เพลงอะไร
คือทุกคนร้องเพลงทุกคนต้องรู้จักถูกไหม
เออ
แต่นางเอกนี่ไม่มาอยู่ที่ไหนไม่รู้จักแล้วทีนี้มันก็เลยค้นพบว่าแบบ
เออ
host มันก็บอกในของว่าที่เนี่ยความบันเทิงยังไม่ล้ำสมัยเท่าโลกของมันนะ
เอ้
เอ
ย
ทีนี้มันก็เลยเอาเพลงที่แบบคนที่แต่งแล้วแล้วบอกว่าตัวเองแต่งเนี้ย
เออไม่แอบอ้างงี
ไปร้องมันก็โหกูขนลุกเลยอะขนลุกความตอแหลของมัน
้
<laughs> แล้วทีนี้ก็แบบเอาเพลงนี้ไปร้องก็โอ้โหเป็นผู้ชายที่แบบพูดอะไรก็ดูไพเราะไปหมดเลยอะแก
เออแค่พูดก็น่าฟังนิ่มนวลงี้
ทีนี้มันก็แบบกินข้าวเสร็จมันก็จะไปละแล้วทีนี้มันก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ว่าอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขอมากินข้าวหน่อยนะอะไรอย่างงี
เอาได้ดีได้ดี
้ แต่มันมีฉากหนึ่งที่มันอึฟอัพกันด้วยนะมันอีกวันหนึ่งใช่ไหมมันจะขึ้นเครื่องไปแข่ง The Voice อะ
เออ
แล้วมันอีผู้หญิงอะอีผู้หญิงมันก็ไปหาผู้ชายแล้วทีนี้มันผู้ชายมันยังไม่ตื่นแล้วทีนี้แบบเหมือนผู้หญิงก็ให้ทำกับข้าวให้หน่อยอะแต่ไปแบบชุดแบบสีขาวเลยนะ
เออ ซีทรู
สีขาวอะที่แล้วก็แบบเวลากินน้ำใช่ไหมก็แกล้งทำน้ำหกแล้วก็หัวก็เห็นหัวนมเนี่ย
โอ้ จริงเหรอ
<laughs> จริงต้องไปอ่านสนุก
แล้วมันก็เลยได้กันเลยเนี่ยนะสรุปได้กินข้าวด้วยไหม
ได้กัน ได้กินข้าวด้วยแล้วก็ได้กันด้วย
โอ้
ใช่แต่เหมือนจะมันจะไปเจอผู้หญิงอีกคนนึงที่ The Voice ก็ต้องไปติดตามดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
โอ้ยสงสารนางเอกของเราจัง
กูสงสารคนตัดวิดีโอคลิปนี้มากเลยนะ <laughs>
<laughs> อืมอ่ะโอเค
ก็ฝากเรื่องนี้นะคะเพราะ อันนี้เขาอ่านมา17-8 ตอน ก็ลองฟังดูแล้วก็ไปอ่านต่อก็ได้
สนุกอยู่นะสนุกอยู่นะ เออ
ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะกับ Running Man กับระบบครองโลกค่ะ
เย้ วันนี้เราก็ขอกราบขอบพระคุณคนดูด้วยนะคะ
งั้นพรุ่งนี้เราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ
Novel Talk
สวัสดีขอบคุณค่ะ